อีอ้อยบ่ได้มาเฮ็ดน่ะ
อีผีจกเลียดจกอย่างมึงตัวกูเนาะก็คุยกัน
อ้อยใส่เห็ดมึงนี่แม่ก็บ่ได้มาบ่นะ
หนึ่งไว้ให้แม่จักอันแกงเอาไปไปแกงระหว่างสิ
นั่นนั่นมันอยู่รถนั่นกำลังสิลงรถ
โอ้ยเวลามันต้มข่อยมันว่าเสียวเฮ็ดละโงก มันได้เฮ็ดละโงกมือมาละตาสองตามันว่าเสียวไม้ข่อยก็แม่แตน
พ่อขับเองได้ปะ
แกง แต่ตวิญญาณมันอีกเขต
อ่าสีจ้อมๆนี่อยากกินแกงเห็ด
เออ
ลูกทางใดล่ะบ่ได้มาให้
ไอ้อ่อยมาแล้วบ่แม่
อุบลวะ
มาแล้ว
มาแล้วแม่นั่นแม่
คือบ่เอามาฝากแม่
ยังไงผีมึงเอ้ย
นี่
คือบ่มาฝากแม่สองแม่นี่แน่
นี่ แสดงว่าแม่ตรงบ่สั่งมันไว้
บ่ซั่นคุยกับมันอย่างดีแหม่โทรหามันอย่างดีแหม่เอา
เดี๋ยวจะไปเอื้อนหลักฐานไปเอื้อนหลักฐานก่อน
เนี่ยค่ะ
แม่ไป แม่ไป
โอ้นี่ดิเขามาฝากกู
เขาได้ไหมอยู่พิศบาลวางเขา
โอ้กูเจ็บเตียงบัดนี้
สร้างแล้วก็มันน่ะอันนั้นคือเหลือซ้ำนี่อ๋อน้องเฮ็ดฟิตมากเลย
เฮ็ดละโงกย่างดีแกง
แม่นี่แหละ
เออแกงกินเรื่องด้วย
ได้มาอยู่จ้า
เออ
ได้อยู่
ฮะ
ได้มาอยู่
ให้แขกเต็มเฮียนอยู่
เขาบ่ตัวดอก
ได้มาอยู่จากอุบล
ได้ถ้วยหนึงอยู่ดอกพี่น้องแกงอิ่มพอดีมีถ้วยหนึงสวน
โอ้นั่งฟิตมากเลยเป็นตัวที่หอดบ้านเฮามันกับ
มามา
ละลาย
ก็มาแต่อุบลหมู่เอาไก่ให้
พอดีได้แกงแซ่บ
ไปแกงอยู่ดอกจ้า
มันผันคือทรงศูนย์
เฮ็ดละโงกย่างดี
บ่แม่นมันตัวข่อยไหม
เฮ็ดละโงกย่างดี
ข่อยลืมมันน่ะมันว่า
แม่เบิ่งดีๆเด้อเห็นละงูก็เห็ดเฟียง
อันนี้คอยอันนี้คอยสร้างมันก็เลยได้มา
บ่บ่ได้มันเป็นเห็ดเที่ยงว่าใครมันมันเห็นละงากกูตายแจ๋เด้น่ะ
เบิ่งดีๆเด้อ
ลาดเขาเห็นละงากไว้เฮานี่อีอ๋อยอีอ๋อย
เอากันแกงแล้วก็ไปหลวงพ่ออยู่วัดอันขึ้นเบงสะกอนถ้าเราปกติดีเขาก็กิน
เบิดพอดี
แม่ แม่เอาจังซี่ขันแกงแล้วเอิ้นแม่ตูงมาเลย เออโตมาที่เมีย
หลวงพ่ออยู่วัดสะกอนค่ะแต่มาหาสิไป
มันสิเป็นงานหยังล่ะบัดนี้
ฮะ
มันสิเป็นงานหยังล่ะบัดนี้
ย่านย่านว่ามันสิเฮ็ดเบียร์บ่เบียร์แกงเราไปหลวงพ่อสันเมืองสะกอนอยู่วัด
ปิดจิตนิมนต์จิตนิมนต์
ไปน้ำมันนี่สิไปกบน้ำสาง
เอาแม่ตู้นี่ล่ะมากินมื้อแลงมาฉันมื้อแลงนี่
แต่แม่นนี่ยังดอก
มึงเฮ็ดปากหนี้มาดอก
ไอ้ปังหมูปังหมูไอ้ปังหมูปังหมูไอ้ปังหมูปังหมูปังหมูให้ปาวินนะปังหมูให้ปาวินนะ ไปบ่ไปน้ำยาบ่น่ะอู้จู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 อู้
มาเร็วๆมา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 
เต่าเต่าเต่าอะเต่าเต่าเต่าผู้นายาสิไปข้างนอกแล้วไปน้ำยาบ่ลูกฮะ ไปน้ำยาบ่
มาหาน้องมาแล้ว
อืมรอรอเอาเจ้า
ไปบ่
ใส่วิกมาเด้อเจ้าน่ะฮะนมบัตรใส่วิกมาเด้อเจ้าน่ะฮะใส่วิกมาแล้วจังสิคุยน้ำเจ้า
เอาเต้าให้เลยน้ำบ่เอาเต้าให้เลยน้ำบ่
เอ้ยน้ำได้หยุดเอาจุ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 เออมุดเข้าไป มุดเข้าไปสิเข้าทางเก่า